สวัสดีครับ วันนี้ ช่องมานะชัยชาแนล นำเสนอเหรียญสองรัชกาล พระผู้ ปกป้องดูแล ขอพระบารมีคุ้มครอง พี่น้องชาวไทย ให้อยู่รอดปลอดภัย ลดความขัดแย้ง มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะครับ ให้เกียรติกันและกัน นำพาความเจริญมาสู่ประเทศชาติ สาธุ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ